มาแล้วตัวแรก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้พานานะมาเที่ยวที่อ่าวผ่อนคลายครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะตกอะไรนั่นเดี๋ยว ขอดูอีกทีก่อน ตกหมึกก็ดูเหมือนว่า คลื่นจะแรงไปนิดนึงงั้นคงต้องเปลี่ยนไปเป็นหาปลาเก๋ากินดีกว่า วันนี้วันเสาร์ครับ ตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ฝนตกทุกวัน เพิ่งจะมีวันนี้แล้วครับที่ว่าฟ้าเปิดก็เลยได้ออกมาเที่ยว แถวบ้านนานะเป็นไงบ้างครับ ฝนยัง <laughs> กระหน่ำอยู่หรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวลองปลาเก๋าก่อนคันไหนดี คันนี้หรือคันนี้ดี คันเขียวใช้บ่อยแล้ว ลองเปลี่ยนบ้าง แต่อันนี้สายมันใหญ่ไปนิดนึง กับเหยื่อปลั๊กเล็กๆ เดี๋ยวตีไม่ออกเอาคันเล็กแล้วกันเน้นตีไกล
Okay.
เดี๋ยวไม่แน่ให้เย็นกว่านี้หน่อยค่อยแวะไปที่อ่าวบ่อทองหลางแล้วลองไปแคสปลาสากดูสักสี่ห้าไม้ เงียบก็ เงียบก็เงียบ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะนะด้วยนะครับ ถ้าคลิปออกล่าช้ากว่ากำหนด เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดในช่วงนี้ มันยังไปไหนมาไหนได้ไม่ปกติถ้าปลาเก๋าเงียบเดี๋ยวจะลองแคโรชายฝั่งย้ายเงียบก็ย้ายพานานาเดินเที่ยวหมาย มาแล้วตัวแรก ดูก่อนตัวแค่ไหน งับซะเต็มที่เลย เดี๋ยว ยืนหลบน้ำก่อน ขอใหญ่กว่านี้อีกหน่อย มันจะไม่ไปยังไง หนึ่งแต้ม มีนาถามถึงหมายปลาเก๋ามานะครับก็ ลักษณะเป็นแนวหินอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเป็นแนวโขดหินข้างเขา มันจะเป็นแหล่ง หลบภัยของปลาเก๋า ขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองครับ ตัวที่สอง ดูเหมือนจะเล็กกว่าตัวแรกอีก ปล่อยก่อนครับ ถ้านานามาตกแล้วใช้เหยื่อปลั๊ก เล็กๆเนี่ย แล้วไม่ได้ตัวให้ลองเปลี่ยนไปเป็น ปลายางหัวจิกนะครับให้มันลงลึกกว่านี้หน่อย แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยนะครับว่ามันมีโอกาสติดเยอะกว่า ก็เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการถ่ายรูปเหมือนกันครับบริเวณนี้ เพียงแต่ว่าทางเข้ามันลำบากหน่อย นะนะที่ถามถึง ทางเข้าหมายหมายนี้อ่าวผ่อนคลายนี่ก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับจะมี เคยทำคลิปแนะนำไว้แล้วว่า มาทางไหน ให้บอกง่ายๆก็ จาก อ่าวบ่อทองหลาง วิ่งเลียบชายทะเลมาทางท่าเรือน้ำลึก มาจนสุดทางจนถึง อ่าวเทียน ก็ ลงในอ่าวเทียนแล้วก็มาจนสุดทางครับ มันจะมีทางเข้าเล็กๆอยู่ขวามือ ถ้ามาแล้วหาทางเข้าไม่เจอก็ลองถาม คนในพื้นที่ได้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าที่คนเข้ามาตกปลากันเยอะๆอยู่ตรงไหน ไม่ได้ไกลๆโน่นก็มีน้าๆมา ตกปลาหน้าดินอยู่ บางคนก็เริ่มกลับกันบ้างแล้ว เราเพิ่งจะได้มา มาว่างเย็นแล้วก็เลยเพิ่งเพิ่งได้มาตอนเย็น
ไปทางบ่อไม่ใช่เรื่องบ่อไม่ใช่มีปลา
เออช่วงนี้มันช่วงนี้ปลาสากที่บ่อมันหายไหนหมดนะ
เออมันไม่มีปลาไปทำไม่ได้กลับแล้วตรงเนี้ยชุม
อืม
บ่อไปเออไม่ใช่หนี
อืม อืม
คน
นี่ไปมาโอ้หลายรอบแล้ว
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
โอ้
ได้แต่หมึกเล็กๆ <laughs> ก็มีนะนะ
โอ้
เริ่มกลับบ้างแล้วครับ สะดุดหินตกใจครับไม่ไม่ได้ปลา เฮ้ย ตามมากัด เห็นขนาดด้วย ตัวเท่านี้โป้ง เหยื่อ ปลั๊กขนาดเล็กยาวประมาณสักสองเซนถึงสองเซนครึ่ง เฮ้ยเงียบ ไม่เงียบไม่เงียบ ในที่สุด เราก็ได้ไซส์ปล่อยมาอีกหนึ่งตัว เฮ้ย ยังไม่เจอไซส์เอากลับบ้านเลย นะนะ ที่ชอบตกปลาสาย adventure ก็ ไม่ควรพลาดครับหมายนี้ เดินลำบากหน่อย โอ้ ตรงนี้น่าตีไคโล <laughs> ตามมากัดถึงหน้าบ้าน ใช้ปล่อยแล้วครับ เฮ้ย อะไรวะ โดนงับสายหน้าขาดไปเลย ไม่แน่ใจครับปลาอะไร ปึ๊ดวัด แล้วก็ เบาหวิว เหยื่อตัวเก่งด้วย ไปซะแล้ว เดี๋ยวโดนแคโล ก็ต้องขอขอบคุณทาง Slayer Fishing ด้วยนะครับที่สนับสนุนอุปกรณ์ตกปลามาให้ อันนี้เป็นกรรไกรสำหรับตัดสาย พี อี แล้วก็ เหยื่อ อาจิเหยื่อแคโลนี่เด็ดครับ อันนี้ของดี คม คมกริบ แต่อย่าเผลอไปตัดสลิงนะ <laughs> เสียของหมด อย่างอันเนี้ย ตัด พี อี บ้างตัดสลิงบ้างตอนนี้ก็เริ่มทื่อแล้วครับ มา ตอนนี้เปลี่ยนจาก เหยื่อปลั๊ก มาเป็นแคโรไลน่าริก มีไหมสิกุลแถวนี้ เฮ้ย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  อ้าวอยู่นี่หว่า เปิดเบรกอ่อนครับ ก็เลยไม่แน่ใจ โอ้ตัวนี้สวยขึ้นมาหน่อย อะไร เอาไหม ขอใหญ่กว่านี้อีก เหยื่อแล้วก็ ใส่เข้ากับที่เดิม ขอไซส์ ปลาจาน มีไหมนี่ ปลาเก๋าใช้เหยื่อปลั๊กก็ตกได้ใช้ micro jig ก็ตกได้ แคโลก็ได้ครับ ว่าปลาเก๋านี้ก็ถือว่าเหมาะสำหรับมา ซ้อม หัดใช้เหยื่อปลอม แต่โอกาสเสียเหยื่อเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าต้อง หย่อน ให้เหยื่อเราอะอยู่เข้าใกล้หินเยอะนี่แหละ <laughs> เพราะมันแอบอยู่ อันนี้ซวยแล้ว อันนี้ไม่ทันมัน เนื่องจาก ข้อเสียอย่างแคโลก็คือสายหน้ายาว ปลามันลากวุดเดียวเข้าหิน หลุดแล้วหลุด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 มันออกโอ้โหโชคดี นึกว่าจะสวยซะแล้ว เฮ้ยตัวเดิมบอกว่าไซส์เดียวกันเลย อืม นี่ลองลูดสายดูสายนี่ครูดหินมา ต้องเปลี่ยนไว้คราวหน้าค่อยเปลี่ยน แม่ที่จริงไซส์นี้สักสามตัวก็ได้จานแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอ เก็บไว้ในแอ่งนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว ถ้าได้ ถ้าได้ไซส์นี้สักสามตัวก็ค่อยเอากลับบ้านแต่ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยปล่อย ขังไว้ในนี้ก่อน แน่มึงโหดขนาดนี้เลยเหรอจะพุ่งมากัดกูเหรอ เหยื่อไคโลนี่ก็ถือว่า ติดกระเป๋าไว้ไม่เสียหลายนะครับ ตกได้หลายอย่างดีเหมือนกัน มาอีกหนึ่งครับแต่ว่าตัวนี้เบาหน่อย ตัวนี้ไซส์ปล่อย เล็กสุดของวันนี้เลย เฮ้ยคืนเหยื่อกู <laughs> ปล่อย <laughs> ปล่อยเฮ้ย
No.
ไม่ยอมคืนเหรอ อืม นี่ครับข้อดีของใช้เหยื่อดีหน่อยก็จะ มีความทนทานแต่นี่ <laughs> นี่แต่นี่โดนไปหลายดอกก็เริ่มเปื่อยแล้ว ห้าโมงสี่สิบเก้า เดี๋ยวจะลองไป ตกหมึกที่บริเวณ หลังป้ายเช็คอินวัดบ่อทองหลาง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ <laughs> มันยังโชคดีอยู่ครับมันรอดไป เดี๋ยวดิ้นแต่เดี๋ยวปล่อย ไซส์ big ที่สุดแล้วในวันนี้ แต่ยังไม่พอกินครับก็เลยปล่อยไปก่อน วันนี้วันเสาร์ ที่บ่อทองหลาง อืม คนน่าจะเยอะอยู่ครับแต่ก็เดี๋ยวลองแวะไปเที่ยวดูก่อน ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หลัง เอ้ยไม่ใช่หลังนี่บริเวณ ป้ายเช็คอินวัดบ่อทองหลาง เดี๋ยวก็จะลองไปดู หมึกสักหน่อยครับ บริเวณหลังป้ายเช็คอิน ตรงนี้นี่ช่วงนี้เงียบๆครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะมีดีหน่อยก็ต้อง ลุยน้ำในอ่าวข้างวัด ตรงทะเลแหวกนะครับตรงนั้นจะได้ ลุ้นมากกว่า แต่วันนี้ไม่ได้เตรียม อุปกรณ์ก็คือชุดลุยน้ำมาก็เลยเดี๋ยวลองแถวนี้แหละครับ ตัวแรก แต่ เบาหวิวเลย ไซส์ปล่อยครับ ไม่รู้อันไหนหมึกอันไหนเหยื่อเลยนี่ ตัวเท่านี้โป้งจริงแหมน่ารัก อ๋อตัวนี้ ค่อยใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ นี่ไซส์นี้โอเค <laughs> ไปกลับบ้านกันดีกว่าครับวันนี้ วันนี้ก็ พอจะสรุปได้ว่า ปลาเก๋าปลาเล็ก มีตัวครับ พอหาตัวได้ หมึกก็ ถ้าลงในอ่าวอะชัวร์ แต่ว่าไซส์ไม่ไม่ใหญ่มาก ส่วนปลาสากนี่ เหมือนมันย้ายถิ่นฐานอะ <laughs> หายไปหมดเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันครับว่า เงียบกริบเลยปลาสากไม่มีใครได้เลย ถ้าเราเราไม่ได้คนเดียวก็เออยังยังพอเข้าใจได้ว่าเราแห้ว แต่นี่ไม่มีใครได้เลย บริเวณนี้นะครับ ที่มีได้ก็นู่นแล้วครับออกเรือ หรือหัวเขาดึกๆซึ่งก็ไม่ได้มาอยู่แล้ว ไว้วันหลังครับเดี๋ยวค่อยมาลองดูใหม่ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ นะนะก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย เอาไว้เจอกันใหม่ครับ ยังไงก็ฝากนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ